บัดนี้วันที่21เดือน8 2 5 6 8เป็นวันที่สวดครั้งที่81ของข้าพเจ้าอลิสาลาคําจินดา ขอถวายเสียงสวัสาธยายพระสูตรประปรีและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธาู้ชาธรรมบูชาสังฆาู้ชาและอัจฉริยะููชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในใครายพยันชนะในบอสวอย่างต่อเนื่องด้วยเธอหนึ่ง <c oughs> บทกาพราชนาใจอรหันสามัคสสพ,พุโพภกวัตพุทธทางสารนังกชาพุทธทางภควัตตังอภิวาเทมิสวาาัาดีค่ะโตภวตาธรมรมโมธรรมนมาสามิสุบจิปันโนพภกวัตโตสาวกาสังโฆสังขังนามามิ สองบทปูชาพระภัยรีพินาธอราหาังสัมมาสัมพุตโตสุจีรังบริณีพุตโตผู้เนหิจระรมานุธานิปารมีหิจาริสติยาวาชิวังอาหาังผุททางธรรมังส,งงสังคังสารนังขโตปูเชมิรัตนัต,ตยังธรรมังจารามิโสทินาสามบทสวดชุมนุงเทวราสมันดาจาักกวาเรสุอักตาข้าชันตูเทวราสธรรมัง มุนีราชาสาสุนันตุสักขโมคาถังสักเคาเมจรุเปกิริสิขรัตเตเจันตริเขวิมานีทีเปรัเถชคาเมตตุวะนะฆะเนเคหะวัตถุมหิเขตเดภูมาจยันตุเทวาชระถาวะสมวิสามียักษะขันทพะนาคาติทันตาชันติเกยามุนีวะระวัจนาสาธโเมสุนันตุธรรมสาวนาการโอยามพัทันตาธรรมะสวนาการโอยามพทันตาธรรมสาวนาการโอยามพทันตา <c oughs> <c oughs> นโมตัสสะพับทที่สีบทสวดปุพาพภาคณมการนมารโมทัสสะพระกวัโตอาหารโตสม,สมสมสาสัมพุทธะนมโมตัสสะพระวโตอาหาโตสมสาสัมพุทธะนมโมตัสสะพระกวะโตอาหาโตสมสาสัมพุทธะ ห้าบทสวดไตสรณคมนปาถะพุทธานสรณะนักชามิธรรมานสรณะนักชามิสังฆานสรณะนักชามิทุติยังปีพุทธานสรณะนักชามิทุติยังปีธรรมานสรณะนักชามิทุติยังปีสังฆานสรณะนักชามิตาติยังปีพุทธานสรณะนักชามิตาติยังปีธรรมานสรณะนักชามิตาติยังปีสังฆานสรณะนักชามิหกบทสวดสัจฉา กิริยาคถานัตถิเมสรณงอัญญพุทโธเมสรณะวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพานัตถิเมสรณะอัญญธัรมโมเมสรณะวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพานัตถิเมสรณงอัญญสังโฆเมสรณะวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพะานัจโสวดตีรัตนะ ปะนามะคาถาพูดทางนเมรัตนภูตาสรีริตเจตังธามังนเมรัตนภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตนภูตาสสุสีรทิฐิเอ,เต,อตังนเมติรัตนังรัตตานตยะวะหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอญโยยายุตตะคุณโยควะสัพปะวะตตังอสุมิตยามหิปิเต ตเทวะยะถาตินทันเตเอกังวินาตะทิตเรสมะสัมภเวณโรเกตกทาติจะจีเรนจะปาตุภูดังคามพีรยาวิสยังอติทุททะสัทถังวินยูหิปันติตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิตกะทันจุปะลัพภนียเกสันจิสุทุวิธิตังคุณากาย,ยะ ตายะนาเมหิวัชนาตายะสุวิสุตัมเปตสมุตปัสสะดังมนาศิสุธาปัสสะทธานังปุญญาธิกานะมะสมุตตมะปุญญาภูมงังทุขขาปมุตจนะมุาามขะสารนังขาตานังปูชาระเหสุประรมังอภิปูชเนยยางนิพานัสสาชิกิริยายุปนิสยถังสามากิเรสามะสะ กมะระโสธนาสิทธิยาจะสาธูหิอัฏฐกุสะเรหุปะเสวนียางปาเนหิจา,า,าปิสารานังคมะนียเมวะตัสมาหิตตังติราตานังสารานังขตมหะ <c oughs> <c oughs> รันติงทิวังคณะเนสุนมัสมานาปูเชมะจัปปิสะสะตังสุป,ปะสันเนะ จิตตาตัฏฐานุปาริจาริยาสถธารตาจาักบุญเยนะตัฏฐสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจาัสถาปิสุวติโหตุโยเจทัธรรมะวินยัยมหิปมาณะผูโดโลกุตราพิสมยโยนิยะโตสุโพชังตัดโสานิชัยายจายาอายมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุป,ปาสะทการุ <c oughs> แนามกาลสิทธิคาถาโยจักคุมาโมหะมาราปกัทโศสามังวาพุทโธ สุขโตว,วิมุโตมารัสสะปาสาวินิโมจย,ยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธทางวรันตังศิรสารมามิโลกาสะนาัจาวินายากันจตันเตชะสาเตชยสิธิธิโหตุสพันตรายะจาวินาสเสมนตูธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุท่สเสสิโลกาสะวิสุธิมังคังนิยานิโกกรรม มะทะราสะทารีสาตาวโหสันติกรสุติโนธรรมังวรันตาเสรสาสมามิโมหะปทารังอุปสรรตทาหังตันเตชะสาเตชยะเทธิโหตุสาพันตรยาจวินาสเมนตุสาธธรรมเสนาสุขตานุโคโยโรกาสตาปูปะกิเรสชตตาสันโตสยางสันตินิโยชโกจะ สว่าขาโตรรมังวิธีตังกรติสังฆารันตางศิรสา,านมามิพุทธานุพุทธังสัมมรสีระทิทิงตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัมพันตรยาจวินาสเสมนตุ9ก้าบทสวนนโมการอัฐกะคาถานนโมรอารหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนโมอุตมะธรรมัสาสาวขาตัดเสนะเสวะเตนิทะ นโมมหาสังคสาปิวิสุทธสสรทิิโนนโมโอมารายารัตสาระรัตนตยสะสะธุกัางนโมโอมากาติตัสสัสวัตุตยัสสัต,สต,สตปินโมการัปภาเวนะวิขชนตุปัฏฐานโมการานุภาเวนสุวติหตุสัพพนาโมการัสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตสวะ สิบบทสวนมหาสมัยสูตเอวาเมสูตตังเอกังสมยมามพกวาสเกสูวิหาราติกปิระวัสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะสาธิงบัจจมาเตหิพิคูสเตหิสเพเหวอาหารันเตหิทัสเหิจัก จะโรกธาตุหิเทวดาเยปุยนะสนิปติตาหุนติภควันดังทัศนายะพิขุสังคันจะอัทโขจะตูนางสุทาวาสกายิการนางเทวานางเอตทะโหสิอายังโขพระควาสาเกสุวิหาราติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตถิงปัญจะมตเตหิพขิขุสเตหิสเีหิวะอรันเตหิทัศหิจะ โลกธทาตูหิเทวดาเยปุยเยนะสันนิปฏิตาหนติปกันตังทัศนัยะพิขุสังคันจาย,ยานุนาวมยมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปะสังกมิตวาภควาตวสันติเกปาเจกทาถาพาเสยยามาติอัทโคตาเทวดาเสยยะถาปีนามะพระราวาปุริโสสามารถชิตังวาภาหังภาษาเรยามาะภาษา ริตังวาภาหังสาม,มิเฉยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะราคิตาภะวโตโปราตโปราตโปาตุระหังสุอาถโขตาเทวตาภะวันตังอภิวาเทตาวาตังะหังสุอกมัันงท่ตาโขเอกาเทวตาภะกัโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีมหาสมัยโยเปราะนาสมินเทวกายาสมาคตาอาัคตัมหะอิมังธรรมะสมัยอย่างที่ ถ้ากิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโขอปาราเทวตาพระกัโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิตันตระพิโคโวสมาถะหังสุติตังอัตโนอุชุกกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทะริยานิรักันติปฏิตาติอัตโขอปาราเทวตาพระกโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเคตวา คีรังเชตวะปรีขังอินทคีรังโอหัจมะมะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมะลาจากคุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอทโโหอราเทวตาภควโตสันติเกอ,อีมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธานสระนังคตาเสนาเตขมิสันติอปายะภูมิปาหายะมานุสังเทหังเทวกายังปร,ริปูเรสันติติอทโโหภควพาพิคุอามันเตศี เยพูเยนาพิกคเวทัสสัสุโรกธาตูสุเทวดาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายะพิคูสังคันจ่เยปิเตพิกคเวอเหสุง ตัตติตามัฏฐานังอรหันโตสัมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัาประมาเยวะเทวตาสันนิปต bon สสาาปิตาอเหสุงเสยยะถาปิมายะหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภะวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัาประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภะวิสันติเสยยะถาปิมายะหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกเว เทวกายานางนามานิกิต,ตายิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิเทเสสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณสิตโรถาภาเสสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิขุพระควะโตปัจจะโสสุงพระควะเอตตะท้าโวจะ สีโรกะมะนุกัสามิยัตถภุมมาตัทธสิตาเยสิตาคิริคภพารังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะัาลีนามโมโรมะหังสาพิสัมพุโนโอทัตมะนาสาสุทาวิปสัสสนนมะ นาวิราพินโยปัจสเตยสยัตตวะวนเนกปิรวัตเวตะโตอมตันตยิสัทธาสาวเกศส,สเนระเตเทวกยายะอภิกันตตวิชานาทถิโกาวาวเตจะอตัตปมกกรุณสุตวะพุทธศาสสนานังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัศนังอเปเกสตะมาทธคุณสหัตถะสัตตริงสตังเอเกสหัสานะอมนุสานะมัทธสุมเอ อัปเปเกนันตมัธาคงที่สาสาปุตาอาหุงตันจะสะังอภิญายะวาวะคิตวานะจากคู่มาตัดตัวอมันดายิสาธาสาวเกศส,สัสนีรเิเทวกายากัน พิอภิกันตาเตวิชานาทภิโคเยวุหังก sa ิตายิสามิคีราหิอนุปุพัสโสสัตตะชาห์สายว่ายข้าพูมากปิระวัตวะอิทิมันโตชุติมันโตอนัวันโตยสศชนุวัฒนามาภิโกภูพิวนาสมิติวะนางชาสห์สาเหมาวัตายะข้านานัตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนัมันโตยศชนุวัฒนามาภิโกภูพิวนาสมิติวะนัง ซาตาคิราติสหัสายะขานะนะตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยะสานเชนโนมันทันนัมาภิกมูพิวนันสมิจวงนังอิเจเตโสระสัหัสายะขานะนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตานะมันโตยะสินนโนมันนนมาอภิกมพิวัสมิติวหัมิตามปสัจาายขานานตวนนอิทมันโตชุติมันโตนันโตยะสันเชนมัันมาอภิกมูพิวนันสมิติวงนังกูพิโรราชะหิโกเวปุสละสาินิเวสนังพิญโยนาสตะสหัสังยะข สติกุมพิโรราชคะหิโกโซปาคัสมิติงวนังปุริมันจะทิสาราชาทัตตะทโภปัสสติคันดพานังอธิปติมหาราชเจ้สันสิโยปุตตาปิตัสาภาโหวิินธนามามหาภาราอิทิวันโตชุติมันโตวนะวันโตสันสินมุทันามาอภิกรมุงพิโุณังสุิติวนังทักคินันจ่าทิสาราชาวิรุระโหตปาตปะชาสติคุมพันธนานังอธิปติมหาราชเจ้สันสิโสปุตตาปิตัสาภาโหวอินธามาทัตตะรา อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสีโนมัทนามาอภิกรมุพิฆณนสมิติวนังปัชชิมันจาที่สารราชวิรูปะโคปาษสสตินาคณะนาอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตปิตตัสสาภาหัวอินทนามามหาพราิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสีโนมัทนามาอภิกรรมูพิฆณะสมิติวนังอุตรานจาที่สารราชวิรูเวโรตับปะสาสติยากขานงอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตปิตตัสาภาหัวอินทนามามหาพราิมวิ วปูริมันทิสังทัตตะโถทักขิเนนะวิรูระหะโกปชิเมนะวิรูปรโกกูเวโรอุตร,รังทิสังจตาร,ร,รุเตมหาราชสมันตาจตุโรทิสาท้าทันละมานะอัทังสุวเนกปิระวัทเวเตสังมายาวิโนทาสอาคูวันจานิกาสาัามายากุเตทุเวเตทุวิภูจวิภูสหะจันทนโนกามะเศธโถจะาคินุคันทุนิคันทุจปะปนาโถโอปมัญโยจะเทวสุโตจามาริ กิตตะเซโนจักันทพโณโรราชาชนโนสพโพอาคูปันจัสิขโขเจวะติมพรุสุริยาวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพภพาสหาราชุพิโมธมานะอภิกรรมุพิโกนัสมิติวนังอธาคูนาภาษานาคาเวสาราสหาาสาตันชากากรรมพระระ ตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตรัะฐาจาอาคูนาคายะสันสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชาสหาสาหารันติทิพาธิชาปกิวิสุทธาจากักภุเวหายสาเตมวนะมัชปัตตาจิตตาราสวุวรรณาอิติเตสะนามังอภยันตธานาคราชานมาสิ สุปันนตโตเขมามะากาสีพุโทโธสนาหาหิวาจาหิอุป,ปะวาหะยันตานาคาสปน,นาสารณะามากังสุพุทธังชิตาวาชิ ราหัตเถนะสมุถังอสุราสิตาภาตโรวาสาวัสเศเตอิทิมันโตยสัิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปะจิติสุจิติจะปหาราโถนมุติสหาสตันจพริปุตตานันจเพเวโรจนามกาสันหิตาวาพริรเสนราหุพัทมุปากขมุงสมโยธานิพันธันเตพิขุนางสันติงวานา อาโปจะเทวา ปทาวีจเตโชวายโยตถาขมุวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสาสหเมตากรุกากาญิกาอาคูเทวายะสันสิโนทเสตทัสธากยาสเพนานาตวินโนอิทิวันโตสุติมันโตอนาวันโตยะสันสิโนวัฒนมาภิกามูภิกุณัสมิติงวนังเวทูจเทวาสหรีจะอาสมาจัตุเวยมาจัตทัสสุปนิสาเทวาจันธมาคุปราคิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคุปราคิตานกขันตานิ ปุระคัดคิดตวา อาคูมันทะวะราหากาสวะสูนังวาสวเสโทสักโกปา,กาคาปุรินทัตโถทเสเตทศธากยาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสันสินโนมาทะนามาอภิกรมพุกนาสมิติวะนังอาทาคูสหาคูเทวาชรามาคิสิขาิวะอาริธักกาจโรชาจะอุม,มาปุภานิพาสีนโนวารุณาสหาธรรมาจะอัจุตาจะอเนชากาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวนเนสีนโน ทัศเศรษทัศรากายาสเปนานะนะตัวนีน้น้อยที่มันโตสุติมันโตัวนะว,นวาาันโตยศสินงวัทนาหมาอภิกรมุงพิกุณาสมิติงว่านาง